อย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราอะติดอันดับด้วยว่าเป็นของเล่นของไฮโซเราคิดไง
ค่ะ โอ้โฮเสียงมาดังทันที
นะ
<chuckles> ก็ที่จริงมันก็แล้วแต่คนจะคิดอะนะคะ
สวัสดีคร
ซึ่งกี้
ับ Good evening, ladies and gentlemen.
ว่า
My name is PK.
มันไม่ สามารถแบบ
And I'm Inspiration.
คนไม่สามารถไปเป็นของเล่น ได้อะเนาะไม่ว่าจะแบบว่า
Are you going to finish English first?
No, you go ahead.
จะกับ
Okay. We're both wearing as the MC for tonight.
คนที่เขารวย หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงหรือมีอะไรก็แล้วแต่ความเป็นมนุษย์มันไม่สามารถ
สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเราสองคนค่ะมาในนามของบริษัทชัวร์ไลฟ์เทเลคอมจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายโทรศัพท์
ไปเปรียบเทียบกับของเล่นได้ค่ะ
เราแอบจี๊ดอุ้ย
เคลื่อนที่ระดับ high-end ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานฉลองครบรอบ
เราแอบจี๊ดไหมครับที่เวลาคนแบบว่าคำว่าของเล่นไฮโซมันดูรุนแรงไปทั้งแบบที่เราคบกับพี่ป๊อกแต่คนอื่นเราไม่โดน
11 ปี คุณพีเคคะเพราะวันนี้เราทำการ
ดู
จัดอันดับ
ฉลองสำหรับการขยายธุรกิจสู่ประเทศฮ่องกงมาเลเซียและสหรัฐอเมริกานะคะกับงานที่มีชื่อว่า
รุนแรงไหมมันก็แล้วแต่เราจะคิดถ้าเราแบบว่าไม่สนใจก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะอย่างตัวกี้เองกี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
Unveil Extraordinary Party กับการเปิดตัวเป็นทางการของ Gold Elite i6s ค่ะโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ตัวเครื่องทองคำ
ซีเรียสไหมครับ กับที่เราต้องคบกับไฮโซด้วยแล้วคนก็จับโยงไปอย่างเงี้ยว่าเรา เป็นคำพูดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
24K
ซีเรียสไหมไม่ซีเรียสนะแต่ว่าที่จริงกี้ไม่ค่อยอยากให้คนมอง
ครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
Very first in Thailand indeed, ladies and gentlemen.
อย่างนั้นอย่างที่ว่า ความเป็น มนุษย์น่ะมัน
On behalf of Shorelight Telecom Company Limited,
ไม่น่าจะควรเอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งของหรือว่าอย่าง
we're very proud to be the importer and distributor
อื่นเพราะว่า
of high-end mobile phones, celebrating 11 years of success.
คือเราก็มีจิตใจมี ความรู้สึกเหมือนกันหมด
And tonight we are unveiling the brand new
ทุกคนอะไร อย่างเงี้ยค่ะก็
Gold Elite i6s iPhone,
อยากให้แบบมองทุกคนเท่าเทียมกันมากกว่า
first in Thailand.
ค่ะและสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยหรือบางท่านก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ
จะมีไปถามพี่ป๊อกไหมครับว่าเราโดนข่าวแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่หรอกคือที่จริงข่าวแบบนี้มันก็มีวนไปวนมาแหละค่ะใช่มันก็มี
ถ้าได้อยากจะทราบให้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทชัวร์ไลฟ์เทเลคอมจำกัดกลุ่มบริษัทในเครือเราทำการเปิดกิจการจำหน่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่และก็อุปกรณ์
อยู่คู่กับคนไทย เสมอตั้งแต่เด็กจนโต
หรืออย่าง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
สื่อสารมาตั้งแต่ปี 2547 ค่ะจนกลายเป็นผู้ค้าส่งที่มียอด
อย่างมีข่าวอื่นๆเรามีคุยมีปรึกษาอะไรพี่ป๊อกนี้ไหมกี้
ไม่ค่ะ
จำหน่ายสูงติดอันดับ 3 ของประเทศนับเป็นเวลา
ขำ คิดว่าข่าวนี้มันแรงสำหรับเราไหมคะๆเฉยๆค่ะ <chuckles> ก็อย่างว่าแล้วแต่เราจะ
10 ปีที่คัดสรรสินค้าสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต accessories และ gadget ชั้นนำจากทั่วทุกมุมโลกค่ะเน้นคุณภาพดีไซน์หลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกสรรทั้งแบรนด์ Apple Samsung HTC Sony Nokia
ใส่ใจคือถ้าสมมุติว่า เราไม่สนใจเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับ อะไรตรงนี้เราก็ไม่รู้สึก
กลัวคนจะตีความไปในแง่ลบ
Lenovo LG ASUS Oppo Vivo Xiaomi นะคะพร้อมบริการหลังการขายที่ครบ
ไหมครับว่า คำว่าไฮโซแล้วเราก็เป็นของเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่คนจะมองอะค่ะใช่ถ้าสมมุติว่าคนที่เขาซีเรียสกับอันนี้ก็อาจจะแบบ
วงจรและการได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Gold Elite Paris อย่างเป็นทางการในภูมิภาคเอเชียด้วยค่ะ
เรียกว่าครอบคลุมทุกแบรนด์จริงๆเลย
อาจจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไร
ค่ะ
นะครับ Ladies and gentlemen, Shorelight Telecom has been in the mobile business
แต่ว่า สำหรับตัวกี้เองกี้ ไม่ค่อย ซีเรียส สัก เท่าไรค่ะ
since the year 2004 and ranking
สบายๆ กลัวหลายคนจะมองเป็นค่านิยมของดาราไหมคะที่จะคบแต่เฉพาะไฮโซหรือหนุ่มที่แบบ
number 3 in Thailand, specializing in smartphone, tablets, gadgets,
ไม่น่าจะเกี่ยวหรอก ค่ะคือ
accessories, all the latest technology you can find from all around the world.
ตัวกี้เองก็ไม่ได้แบบ ว่ารู้จักคนใน
And tonight, we're proudly celebrating
ที่ที่แบบอยู่ในแวดวงเขา
the distributor of Gold Elite Paris,
เลย ไม่รู้จักเลย แล้วก็แต่ละคน มันก็มีสังคม
first in Southeast Asia.
ที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า
ว้าวในฐานะผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในทวีปเอเชียของ
สมมุติว่า
Gold Elite Paris
เราได้ เจอกันแล้วมีอะไรที่ใกล้เคียงกัน
เรามุ่งตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคุณ high-end แล้วก็ชีวิตฟินเทจสุดหรูที่มากับคอลเลกชันพิเศษค่ะ Gold Elite i6s 24K โทรศัพท์เคลื่อนที่ตัวเครื่องทองคำ
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบว่าปิดกั้นหรือว่าเอามาเป็น ปม ให้เราแบบว่าต้องแบบระวังตัวอะไรขนาดนั้นน่ะค่ะ
24K หรือว่า 99.9%ค่ะมีให้เลือกด้วยกัน 3 โมเดลนะคะ
แล้ววันนี้ทำไมแบบไม่ยอมใจอ่อนให้สัมภาษณ์คู่กันอะไรอีกรอบนึง
ไม่คือสัมภาษณ์คู่ก็มีไปแล้วไงก็สัมภาษณ์เดี่ยวบ้างถ้าสมมุติว่าแบบถามคำถามที่
ได้แก่ Ultimate Gold Veronica Pink และ Marvelous White ซึ่งได้ข่าวว่าคนข้างๆตัวดิฉันเนี่ย
เขาไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมายืน
มี
อ๋อ
ทำหน้าไม่ถูกอะไรอย่างเงี้
อยู่ในครอบครองแล้วใช่ไหมคะ
กำลังจะมีครับ
ยค่ะเอาไว้แบบถ้ามีอะไรแบบว่าที่รู้ว่า
ผสานเทคนิคการผลิตชั้นสูงของการแต่งจิวเวลรี่บนตัวเครื่องโทรศัพท์ให้ลุค
เออพี่ๆน่าจะมีถามอะไรอย่างเงี้ย อยากสัมภาษณ์คู่แต่ว่าวันนี้มันไม่น่าจะมีอะไรที่แบบต้องถามเป็นคู่ใช
สุดหรูหราครั้งแรกในประเทศไทยที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จให้กับไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือ่นใครเลยค่ะ
ที่จริงเขายินดีไหมถ้า สัมภาษณ์คู่อะไรอย่างเงี้ย
And we do look forward to catering to your high-end lifestyles need with three models of
เขาโอเคค่ะเขา โอเค เขาโอเคอยู่แล้ว
ไม่ได้กลัวคนจะติดภาพบ่อยๆว่าเออ
24K Golden Leaf
สัมภาษณ์คู่กันอะไรอย่างงี้ไม่
i6F with the ultimatum gold,
กลัวใช่ไหม
ไม่ หรอกค่ะถ้าอัน
Veronica pink, and Marvelous white with the latest in gold technology and fine engineering infused onto mobile phone
ไหนที่แบบว่า เป็นคำถาม ที่จะถามคู่กัน เราก็สัมภาษณ์ทีเดียวเลย พี่ๆจะได้ไม่ต้องมา ถามซ้ำๆ สอง รอบเนาะ
for the very first time in Thailand.
แล้วก็ แต่ถ้าสมมติเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับเราส่วนตัวเราก็ไม่อยากให้เขาแบบ
และสำหรับโทรศัพท์ Golden Leaf i6S 24K นะคะนอกจากดีไซน์ที่สวยสะดุดตาเราพิถีพิถันและใส่ใจในทุกๆรายละเอียดสุดๆนะคะให้คม 4K และปุ่มควบคุมระดับเสียงลูกค้าที่เป็นเจ้าของจะได้รับ Golden Leaf Box Set ค่ะรวมถึงใบการันตีคุณภาพตัวเครื่องและ
มายืนแบบ เอ้ย เก๊ๆกังๆไม่รู้จะทำหน้ายังไงหรือว่าถามเขาเราก็ไม่รู้จะทำหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเรื่องที่เป็นแบบส่วนตัวของแต่ละคนก็ แยกกันถาม ถ้าอะไรอยากจะถามเป็นคู่ก็ถามเป็นคู่ได้